สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิติภูมินวรัตน์ในรายการไทยพัฒนา รายการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งสู่ความเข้าใจกันดีในสังคม เพื่อให้เราก้าวสู่วันพรุ่งนี้ไปพร้อมกันครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานจะขออนุญาตพาทุกท่านร่วมเดินทางไปยังประเทศประเทศหนึ่งในภูมิภาคตะวันออกกลางครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศนี้มีการพัฒนาในหลากหลายด้าน และเจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วครับ ประเทศที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ครับ
หลายท่านเนี่ยนะครับคงจะงุนงงสงสัยนะครับว่าสหรัฐอาหรับแอนเอมิเรตส์เนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนส่วนใดของโลกเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับของคาบสมุทรอาหรับ แล้วถ้าท่านก้มดูลงไปในแผนที่เนี่ยนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าสหรัฐอาหรับแอนเอมิเรตส์เนี่ยนะครับจะอยู่ติดกับโอมานกาตาร์ซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับทั้ง3ประเทศ คนทั้งสหรัฐอาหรับแอนเอมิเรตส์เนี่ยนะครับมีประมาณ 4,400,000 คนนะ แต่ว่าทั้ง 4,400,000 คนนั้นไม่ใช่เป็นชาวเอมิเรตส์ทั้งหมดนะครับ พูดถึงชาวเอมิเรตส์มีเพียงแค่ 19% เท่านั้นเองนะ เราก็จะเห็นว่ามีพวกอาหรับอื่นๆนะครับที่มาจากประเทศรอบๆใกล้เคียงกันเนี่ยนะฮะเพราะเห็นว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มั่งคั่งเนี่ยนะ พวกอาหรับอื่นๆเนี่ยนะจะมีอีกประมาณ 23% นอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นชาวเอเชียใต้ ไม่ว่าจะมาจากอินเดียปากีสถานศรีลังกาบังคลาเทศนะฮะ ประเทศต่างๆอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนี่นะครับมีมากถึง 45% นอกนั้นเนี่ยก็เป็นชาวเอเชียอื่นๆนี่นะครับอีก 13% นะ
Σοφικές συνδέσαμε εμείς το μέλλον μας όμως το είχε φτιάξει ο
พื้นที่ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่นะครับทั้งประเทศเนี่ยมี 3,600 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แบ่งการปกครองทั้งหมดออกเป็น 7 รัฐ รัฐที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับชื่อว่ารัฐอาบูดาบี รัฐอาบูดาบีเนี่ยนะครับก็จะมีเมืองหลวงชื่อกรุงอาบูดาบีถ้าผู้ชมอย่าสับสนนะว่าระหว่างเมืองหลวงกับรัฐเนี่ยนะครับถึงแม้จะชื่อเดียวกันนะแต่ทำหน้าที่คนละสถานะ กรุงอาบูดาบีเป็นเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางทางราชการและก็ทางการทูตต่างๆรัฐอาบูดาบีนั้นก็เป็นรัฐ1ใน7รัฐแล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตที่สุดนะครับ ส่วนรัฐที่รองลงมานั้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะคุ้นชื่อว่ารัฐดูไบ แล้วก็ในรัฐดูไบนี่นะครับก็จะมีเมืองหลวงของรัฐเมืองหลวงของรัฐเนี่ยนะครับชื่อว่า นครดูไบ ในโลกของเราใบนี้เนี่ยนะครับมีสถานที่มากมายหลายแห่งที่สำหรับผมแล้วเนี่ยต้องถือว่าเป็นสถานที่มหัศจรรย์นะ เพราะว่าสามารถจะพัฒนาจากพื้นที่โล่งๆที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีผู้คนสนใจเลยเนี่ยนะครับ กลายมาเป็นนครเป็นมหานครที่น่าสนใจ อย่างกระดูไบทั้งรัฐเนี่ยนะครับมีพื้นที่เพียงแค่ 4,140 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยนะเป็นพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายไร้ผู้คนสนใจนะครับ วันดีคืนดีเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมาด้วยความตั้งใจจริงนะแล้ววันนี้เนี่ยนะครับดูไบก็กลายเป็นมหานครที่เป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าการบริการการธนาคารด้วยนะครับ ใครที่เป็นนักการศึกษาหรือว่าคนที่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ ย้อนไปสัก20 ปี 30 ปีที่แล้วเนี่ยนะเราไม่ค่อยเจอคำว่าดูไบแล้ว ในความรู้สึกของพวกเราเลยนะครับดูไบนั้นเป็นมหานครใหม่ ที่ยิ่งใหญ่มาได้เนี่ยนะครับดั้งเดิมนั่นนะเพราะว่ามีการค้นพบน้ำมัน แล้ววันนี้เนี่ยนะครับน้ำมันเนี่ยก็เป็นรายได้หลักครับของรัฐดูไบ แต่ว่าน้ำมันเนี่ยนะครับถ้ามาสูบขึ้นมาบริโภคทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะ สักวันนึงก็ต้องหมด ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลของรัฐดูไบเนี่ยก็จึงหาทาง ที่ว่าจะนำรายได้ให้กับประชาชนคนดูไบเนี่ยนะครับในอย่างอื่น แล้วสิ่งที่รัฐบาลดูไบคิดก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว ทุกวันนี้เนี่ยนะครับพอมีรายได้ จากการขายน้ำมันเนี่ยนะ รัฐบาลของดูไบก็จะนำมาสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าเป็นสะพานเป็นท่าเรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ รัฐบาลดูไบเนี่ยนะครับได้สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และดูไบเนี่ยประกาศชัดครับว่าไม่ต้องการนักท่องเที่ยวประเภทที่เป็นแมส หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากแต่ไม่ค่อยมีคุณภาพ เดินไปตามตรอกซอกมุมไหน ใน รัฐดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่นะครับท่านจะเห็นว่ามีแต่การก่อสร้าง เครนทั้งหลายที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งโลกนี่นะครับ 40% จะอยู่ในรัฐดูไบที่มีพื้นที่แค่ 4,140 ตารางกิโลเมตรนี่แหละครับ
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย สงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาคและศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติบ้านเมืองสงบเศรษฐกิจพัฒนามองไปข้างหน้าร่วมสร้างอนาคตที่สดใสเตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลัง ของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่น งาม
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมาลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี 76 จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คนสามจังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆ ประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้าน อยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆ อย่างไหนดีกว่ากัน
ท่านผู้ชมครับโครงการที่ยิ่งใหญ่และสร้างชื่อเสียงให้กับรัฐดูไบมากที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คือโครงการเดอะปาล์มโครงการนี้เกี่ยวดองหนองยุ่งกับคนไทยอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ
ความที่ทั้งประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นมีพื้นที่น้อยนะแค่ 80,000 กว่าตารางกิโลเมตร และพอขยับมาที่รัฐดูไบเนี่ยยิ่งน้อยใหญ่ครับ 4,140 ตารางกิโลเมตรนะก็มีความจำเป็นครับที่จะต้องขยายพื้นที่ ทีนี้จะขยายไปทางไหนแหละครับทางนู้นก็ติดกาตาร์ทางนี้ก็ติดซาอุดิอาระเบียดังนั้นเนี่ยเขาก็ขยายด้วยการถมทรายเนี่ยถมดินเนี่ยนะครับลงไปในทะเล แล้วก็ทำโครงการมากมายหลายอย่าง โครงการที่เป็นอภิพยามหาโปรเจกต์แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับดูไบ เรียกนักลงทุนนักการค้าอะไรต่างๆนานาไปเนี่ยนะก็คือโครงการเดอะพาร์มลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐนี่ก็ตกเป็นแสนล้านบาทไทยเนี่ยนะครับ ผมเองก็ไปเยือนดูไบ หลายครั้งนะครับแล้วไม่นานมานี้เนี่ยนะลูกชายคนที่สองของผมนายคุณนิตินั้นก็ได้มีโอกาสไปเยือนดูไบ แล้วก็กลับมาเล่าในความภาคภูมิใจบอกพ่อครับ โครงการเดอะปาล์มเนี่ยนะ เราน่าภูมิใจมากเพราะว่าใช้คนไทยเนี่ยออกแบบทางด้านผังเมืองในรูปแบบของแอนิเมชันนะ เมื่อลูกชายผมตระเวนไปเนี่ยก็จะไปเจอบรรดาแคมป์ของคนไทยคือคนไทยก็ไปทำงานแต่ว่าไม่ได้ทำงานระดับล่างนะพวกกรรมกรอะไรต่างๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวกอินเดียกับปากีสถาน ความเจริญเติบโตความก้าวหน้าของเมืองใดนครไหน หรือว่าเป็นมหานครใดนะครับ สำคัญอย่างมากเลยนะฮะขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของคนที่เป็น ผู้บริหารเมืองผู้บริหารนครและก็มหานครนั้นครับ อย่างกรัฐดูไบแล้วก็เมืองดูไบ หรือจะเรียกว่าเป็นมหานครดูไบเนี่ยนะ ผู้บริหารเนี่ยกำหนดวิสัยทัศน์ว่าต้องการให้เป็นศูนย์กลางของศูนย์กลาง ท่านทั้งหลายฟังแล้วอาจจะงงนะ เราจะเห็นว่ามีศูนย์กลางของภูมิภาคต่างๆแต่ว่าผู้บริหาร รัฐดูไบแล้วก็นครดูไบเนี่ยนะ ไม่ต้องการเพียงแค่หนึ่งในบรรดาศูนย์กลางเหล่านั้น ต้องการจะยกระดับ ของนครดูไบหรือมหานครดูไบเนี่ย ขึ้นเป็นศูนย์กลางของบรรดาศูนย์กลางต่างๆอย่างนั้น แล้วก็ทำได้นะ ที่ทำได้นี่มีองค์ประกอบมากมายหลายอย่าง แต่อย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของทำเลที่ตั้ง ถ้าท่านผู้ชมนะก้มดูแผนที่นะท่านจะเห็นว่า รัฐดูไบเนี่ยนะอยู่ระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียน กับมหาสมุทรอินเดียแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังเป็นศูนย์กลางของประเทศต่างๆที่อยู่รอบๆอ่าวเปอร์เซียนี่แหละครับ ด้านหน้าผมนี่ทะเลแอมอาระเบียนะครับแล้วก็จะมีเป็นส่วนของทะเลเนี่ยยื่นเข้ามาในแผ่นดิน เราไอ้ตรงที่เหมือนกับเป็นแม่น้ำแต่ไม่ใช่แม่น้ำนะเพราะว่ามาจากทะเล จะแบ่งเมืองดูไบนะออกเป็นสองด้านนะ แล้วก็ในด้านนี้นะครับยาวเลยนะฮะจะมีเรือจอดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ริมฝั่งครีกเนี่ยนะครับ แล้วก็มีพวกสินค้าจากประเทศต่างๆนะฮะที่รอคอยที่จะขนไปยังประเทศ ใกล้ๆแบบแถบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการขนส่งสินค้า จากดูไบไปยังเมืองต่างๆในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับได้ทั้งทางเรือทางเครื่องบินนะแล้วก็ทางบกครับ ถ้าผมจะเรียนรับใช้ท่านผู้ชมว่า ดูไบนี่นะครับเป็นรัฐที่ร่ำรวย ก็คงจะไม่มีใครไปปฏิเสธนะครับว่าดูไบเนี่ยเป็นรัฐที่มั่งคั่งและก็ร่ำรวย แล้วก็ที่ดูไบเนี่ยจะมีแม่น้ำขนาดใหญ่การขนส่งต่างๆบางอย่างเนี่ย ก็ล่องกันไปตามแม่น้ำ ประเทศที่มีสตังค์อย่างนี้เนี่ยนะ จะใช้เรือขนส่งทันสมัยยังไงก็ได้ จะซื้อมาจากยุโรป จากรัสเซียจากอเมริกาอย่างไรเนี่ย ก็มีสตังค์มีปัญญาซื้อได้ทั้งนั้นแหละ แต่ปรากฏว่าการขนส่ง บางอย่าง ของดูไบเนี่ยนะ รัฐบาลยังกำหนดให้ใช้เรือขนส่งแบบเก่า ถามว่าอะไรครับ ทำให้รัฐบาลนะกำหนดว่าต้องใช้เรือแบบเก่าเพราะต้องการที่จะสร้างบรรยากาศการขนส่งสมัยเก่าย้อนไปในอดีตนี่นะครับ ต้องการให้ประชาชนคนรุ่นหลังต้องการให้นักท่องเที่ยวที่ได้ไปเห็นนั่นนะ ได้ย้อนรำลึกนึกถึงดูไบเมื่อครั้ง มีวิถีอยู่ในอดีตการขนส่งต่างๆระหว่างเมือง อยู่ริมแม่น้ำนี่นะครับก็ใช้เรือโดยสารแบบนี้แล้วก็จะเห็นว่าตามลำน้ำเนี่ยนะก็จะมีเรือที่เป็นใบเดียวเนี่ยนะเรียกว่าเรือเดานั่นนะแล่นวิ่งไปวิ่งมา สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวให้กับนครดูไบไม่น้อยทีเดียวนะครับ ความที่ดูไบเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้านี่นะครับนอกจากจะเป็นที่สนใจของบรรดานักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายต่างๆอย่างนี้แล้วนะ ก็ยังเป็นที่สนใจครับของบรรดานักท่องเที่ยวอีกด้วยนะ นักท่องเที่ยวพวกนี้นะชอบมาช้อปปิ้งหรือว่าชอบมาซื้อบรรดาข้าวของต่างๆที่ดูไบ เพราะว่าดูไบเนี่ยนะครับเป็นเมืองสำคัญที่มีร้านค้าปลอดภาษีครับ แล้วก็ถ้าตะเวนไปในดูไบเนี่ยนะ ท่านจะเห็นว่ามีบรรดาซุกต่างๆซุกนี่หมายความว่าเป็นตลาดนะ มีทั้งตลาดที่ขายของทั่วไป แล้วก็ที่สำคัญที่สร้างชื่อเสียงให้กับดูไบก็เป็นซุกหรือเป็นตลาดที่ขายของเฉพาะด้านนะ เข้าไปนี้ก็จะมีแต่เครื่องเทศอย่างเดียวเข้าไปซีกนี้ก็จะมีแต่เครื่องทองอย่างเดียวอะไรทำนองนี้นะครับ ผู้คนก็ชอบไปตามซุกเนี่ยนะเพราะว่านอกจากจะได้บรรยากาศเก่าๆ ก็ยังได้เห็นสินค้าประเภทนั้นๆมากมายมหาศาล ตลาดทองคำในดูไบเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตลาดทองคำที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง ใครจะแต่งงานใครจะให้ของขวัญอะไรกันที่เป็นทองคำนั่นนะครับมักจะต้องเดินทางมาที่ซุกทองคำ ในนครดูไบนี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับ ซุกในภาษาอาหรับิกก็แปลว่าตลาดนะครับ แล้วที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นั้นเรียกว่าโกลซุกหมายความว่าเป็นตลาดทอง คำว่าตลาดทองที่นี่นะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นตลาดเล็กๆอย่างเช่นตลาดไทยหรือว่าตลาดอะไรในบ้านเรานะ แต่ว่าทั้งอาณาบริเวณนั้นเต็มไปด้วยร้านทองฮะแล้วร้านทองนี่ส่วนใหญ่คนที่ดำเนินกิจการร้านทองก็เป็นชาวอินเดีย
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมาลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี 76 จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คน3จังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้านอยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆอย่างไหนดีกว่ากัน
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลังของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่นงาม
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติ บนความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลก ศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติ แหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลม และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตร และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ นราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมัน ศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย สงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลก ศูนย์กลางการศึกษานานาชาติ ศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาค และศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้า เปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติ บ้านเมืองสงบ เศรษฐกิจพัฒนา มองไปข้างหน้า ร่วมสร้างอนาคตที่สดใส เตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
ท่านผู้ชมครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งของประเทศนี้นั่นก็คือทางด้านของข้อจำกัดของพื้นที่และสภาพภูมิอากาศที่ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ครับและวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับประเทศที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้นั่นก็คือการนำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องชายแดนใต้ของไทยเราที่จะเข้าไปเจาะตลาดในนครดูไบแห่งนี้ครับ
ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปแล้วเนี่ยนะครับ ว่าแผ่นดินของรัฐดูไบนะครับเป็นแผ่นดินแห้งแล้งเป็นทะเลทราย ดังนั้นเนี่ยการทำการเกษตรกรรมการเกษตรต่างๆเนี่ยก็ทำไม่ได้ แต่ว่าประชาชนเนี่ยยังมีความจำเป็นต้องบริโภคพวกพืชผักผลไม้ลงกระเพาะอยู่นะครับ พวกเขามีสตังก็ใช้สตังเนี่ยซื้อบรรดาพืชผักผลไม้จากดินแดนต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งของสินค้าการเกษตรจากประเทศไทย ผมตระเวนไปนี่นะครับบางครั้งเนี่ยเห็นกล้วยมาจากทางอเมริกาใต้ เห็นบรรดาสับปะรดเนี่ยนะครับมาจากทางอเมริกาใต้บ้าง มาจากทางประเทศฟิลิปปินส์บ้าง มะม่วงนี่มาจากฟิลิปปินส์ก็เยอะนะครับ แต่ว่าสินค้าเกษตรของไทยเนี่ยยังมีน้อยฮะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ทั้งมังคุดและก็ทั้งเงาะนี่นะครับมีความต้องการของตลาดสูงแต่ว่ายังมีคนส่งไปน้อยมาก จากการสอบถาม หลายๆบริษัทที่นี่นะครับที่รับสินค้าเข้ามาจากต่างประเทศนะเขาบอกว่าแรมบูตันหรือว่าเงาะนั้นนะครับมีบริษัทส่งมาขายเพียงแค่บริษัทเดียวเท่านั้นเขาอยากจะให้ส่งมาขายมากกว่านี้ครับเพราะว่าเท่าที่มีอยู่นี่นะฮะปรากฏว่าขายกันเรียกว่าไม่พอพูดง่ายๆว่าไม่พอขายนั่นเองนะครับ สิ่งละอันพันละน้อยที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเวลาท่านไป ตลาดผลไม้ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะครับก็คือบรรดาพวกพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะครับมักจะใส่เสื้อผ้าเนี่ยประเภทเดียวกันแบบคล้ายๆกัน ให้แยกออกเลยนะครับว่าคนนี้เป็นพ่อค้าแม่ขายพวกนี้เป็นคนที่มาซื้อของ ความมั่งคั่งความที่มีสตังไปกองอยู่ใน รัฐดูไบจำนวนมากเนี่ยนะ ทำให้รัฐนี้เป็นที่สนใจหมายปอง ของบรรดาพ่อค้าต่างๆทั่วโลก จีนนี่สนใจดูไบมากขนาดไปตั้งศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าดราก้อนมาร์ท ของไทยก็มีนะฮะของอินเดียตอนนี้ก็เข้าไปได้บานเบิดเยอะแยะแล้วครับ นอกจากจะเป็น ของที่ ผลิตในประเทศจีนแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีบางส่วนนะผลิตในประเทศอินเดียนะฮะแล้วถ้าเป็นประเภทเสื้อผ้าแบบนี้นะครับก็จะผลิตในประเทศไทยผมภูมิใจมากเลยนะครับที่เวลาเห็น เสื้อผ้าแขวนไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เขียนไว้เลยว่า Made in Thailand เวลาไปประเทศต่างๆแล้วท่านผู้ชมอยากจะทราบ ความเป็นมาในอดีตของประเทศนี้นะ สถานที่สำคัญที่ผมขออนุญาตแนะนำให้ท่านเข้าไปเยี่ยมชมก็คือพิพิธภัณฑ์ ลูกชายผมไปดูไบก็เหมือนกัน ผมก็สั่งไปก่อนจนนะครับว่า จะต้องไปเยือนพิพิธภัณฑ์ให้ได้นะ พอเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะก็แบ่งออกเป็น2ชั้น ชั้นบนเนี่ยนะครับจะเป็นพวกจำลองเรื่องการรบการต่อสู้เพื่อจะรักษาชาติบ้านเมืองจากอดีตจนมาถึงปัจจุบัน มีพวกป้อมมีพวกอะไรต่างๆพอลงมาชั้นล่างนี่นะครับก็จะเป็น แหล่งเก็บพวกเครื่องใช้ไม้สอย ของบรรดาวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ตามเมืองท่า จะเห็นว่าดูไบเนี่ยเป็นเมืองท่ามาตั้งแต่อดีตนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยสมัยที่ยังไม่เจอน้ำมันนะ ดูไบนั้นก็มีรายได้อย่างหนึ่งเนี่ยมาจากการ งมหอยมุกจากทะเลขึ้นมาดังนั้นเนี่ยนะการไปดูวิถีชีวิตของผู้คนชนดูไบในอดีตนี่นะครับก็หนีไม่พ้นแล้วครับที่ต้องไปดูอุปกรณ์การงมไข่มุก สมัยก่อนนู้นเลยนะครับผมตระเวนไปตามประเทศต่างๆในตะวันออกกลางเนี่ยนะ พอเจอทะเลทรายสุดลูกตาก็บอกว่านี่มันเป็นพื้นที่ขยะแท้ๆทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ดูไบเนี่ยก็มีพื้นที่ขยะเป็นทะเลทรายอย่างเนี้ยมาก เรียกว่าเป็นทะเลทรายสุดลูกหูลูกตานะใช้ทำอะไรไม่ได้ แต่ด้วยวิสัยทัศน์อันชาญฉลาดของผู้บริหารนครดูไบเนี่ยนะเขาก็ปรับทะเลทรายเหล่านี้เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีการไปตั้งแคมป์นะครับแบบโบราณเลยนะครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาทานอาหารกัน มีการทำเป็นรถ four wheel drive นะครับขับไป เหมือนกับขับไปตระเวนตามทะเลทรายขึ้นเนินขึ้นเขาอะไรทำนองนี้นะแต่เป็นเขาทรายเนินทรายนะและนอกจากนั้นนะก็ยังมีเล่นสกี แถวบ้านเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพัทยาภูเก็ตเกาะสมุยอะไรเนี่ยก็มีสกีน้ำนะของเขาก็มีสกีบกเป็นการเล่นสกีไปบนทะเลทราย ด้วยสำนึกดีสังคมดีครับท่านผู้ชมครับ ความเจริญของเมืองของนครของมหานครไม่รู้จะเป็นใหญ่กว่านั้นเป็นอภิพยามหาจอมนครอะไรกันแล้วแต่ของประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็มีองค์ประกอบมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทำเลที่ตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาของประชากรที่อยู่ในนครในเมืองนั้นๆ หรือไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังประวัติศาสตร์ขนบธรรมเนียมประเพณี รวมตลอดถึงความรักชาติ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ดูไบนี่นะครับเป็นตัวอย่างนะ เป็นเมืองขยะไร้ราคาแท้ๆตั้งอยู่กลางทะเลทรายเชียวครับ แต่วันหนึ่งถึงข่าวขยับกลับตัวมาเป็นเมืองที่ อยากจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในบรรดาที่หนึ่งของโลก เรียกว่ายืนอยู่แถวหน้าเชียวครับ ดูไบเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในนครที่เราชาวไทยน่าจะเอาตัวอย่าง หลายคนในประเทศไทยเนี่ยนะครับมาจากบรรดาหน่วยราชการต่างๆนะเวลาไปดูงานนะมักจะไปดูงานที่ปารีส ที่ประเทศฝรั่งเศสไปดูงานสวิตเซอร์แลนด์อะไรพวกนี้นะฮะไปแล้วก็ไปซื้อข้าวซื้อของกลับมาอยู่กันพลุงพลัง แล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วครับไปซ้ำๆซากๆถือว่าไปปีละครั้ง วิสัยทัศน์อะไรกันเดิมๆ แต่ถ้าจะไปให้ได้ประโยชน์เลยนะผมอยากจะแนะนำให้ไปที่ดูไบ ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ท่านผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ครับประเทศที่มีด้วยกันทั้งหมด 7 รัฐ และหนึ่งใน 7 รัฐเป็นรัฐที่มีความเจริญก้าวหน้ามากที่สุด นั่นก็คือรัฐดูไบหรือมหานครดูไบครับและที่สำคัญยังเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และเป็นเมืองท่าที่สำคัญของโลกอีกแห่งหนึ่งด้วยครับเนื่องจากมีอัตราการเจริญเติบโตของเมืองสูงครับ อย่างไรก็ดีวันนี้เวลาของรายการไทยพัฒนาหมดลงแล้วครับพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ